สวัสดีจ้ะ มาจ้า มาจ้าสิริมาละฮานอยฮานอย อ่ะฮานอย วันนี้ให้รวม ใบรวม ให้เจาะด้วยไหมจ๊ะ มันจะมีใบเจาะด้วยนะ ใบเจาะสิริลงห้องไลน์สวัสดีจ้ะฮานอยจ้ะฮานอยนะจ๊ะ อันนี้3นอยนะ อันนี้สิริให้3นอยนะจ๊ะ วันนี้จะเด่น 5 6 และ 9 นะจ๊ะฮานอยเด่น 5 6 และ 9 นะจ๊ะ ตัวเด่นคือ 6 7 นะจ๊ะ 6 7 นะจ๊ะ คือตัวเด่นนะจ๊ะ รูด 5 รูด 6 รูด 9 นะจ๊ะ 3 หน่อย ซื้อได้ 3 หน่อยนะจ๊ะ 5 1 5 3 5 9 นะจ๊ะ แล้วก็อะไรอ่ะ 6 1 6 3 6 5 69 นะจ๊ะ 91 93 97 และ 41 เขียนถูกเปล่า สิริตกตัวไหนอ่ะ อุ้ย69 ไม่มี พูดผิด อ่ะหาหน่อยหาหน่อย หาหน่อย หาหน่อยจ้ะ3หน่อยจ้ะ3หน่อยจ้ะ3หน่อยจ้ะรูด5รูด6แล้วก็รูด9นะจ๊ะ ส่วนน้อยแรกน้อยพิเศษสิริ ใบเจาะมันก็มีนะ ใบเจาะก็มีแต่อันนี้ให้ใบรวมก่อนนะจ๊ะ ไปใบรวมก่อนเดี๋ยวเราจะไปใบเจาะกัน ใบรวมก่อน จ้ะ ส่วนฮานอยพิเศษนั้นสิริจะบอกเลยว่ารูด6รูด6นะฮานอยพิเศษรูด6นะ ฮานอยพิเศษรูด26อันนี้ใบรวมนะใบรวม ใบรวม ใบรวม ฮานอยพิเศษ รูด26ฮานอยปกติรูด59และ ฮานอย VIP รูด49เอาใบเจาะไหมจ๊ะเอาใบเจาะไหมอันนี้ให้ใบรวมก่อนใบรวมก่อนนะ3หน่อยใบรวม3หน่อยใบรวมจ้ะ3หน่อยใบรวมรูด5 6 9จ้ะ ฮานอยใบรวมจ้ะรูด5 6 9จ้ะ ใบรวมจ้ะ ใบรวมจ้ะ จะดูใบเจาะไหมสิริทำเสร็จไว้แล้วแต่ไม่ได้เขียนน่ะ ลงไปห้องไลน์แล้ว อ่ะ3หน่อยจ้ะ3หน่อยใบรวมจ้ะ อ่ะ สามนอยใบรวมจ้ะ สามนอยใบรวมจ้ะ ใบเจาะอยู่ในห้องไลน์นะจ๊ะ เข้ากลุ่มไลน์ทักหาสิริได้ที่ Line ID banana 1นะจ๊ะ ใบเจาะอยู่ห้องไลน์นะจ๊ะ ใบเจาะอยู่ห้องไลน์อันนี้ให้ใบรวมนะจ๊ะสามนอยจ้ะสามนอยจ้ะสามนอยวันที่25รูด569เด่น67นะจ๊ะ51 53 59 91 93 95 97และ1441นะจ๊ะ สามนอยจ้ะ อยากได้ไปเจาะที่ห้องไลน์จ้ะ เจาะให้ทุกหน่อยที่ห้องไลน์นะจ๊ะ เข้ากลุ่มไลน์ทักหาสิริได้ที่ Line ID banana 1มีจุดด้วยค่ะ มีจุดด้วยค่ะ สามหน่อยจ้ะสามหน่อยวันนี้จ้ะสามหน่อยวันนี้จ้ะ วันนี้นะจ๊ะนิเคอิ นิเคอิแตกรอบบ่ายที่ห้องไลน์นะจ๊ะ แตกตัวเจาะนะจ๊ะ แตกหลายหุ้นอยู่แต่วันนี้หุ้นมีน้อยนะจ๊ะ หุ้นมีน้อยนะจ๊ะวันนี้ อ่ะ สามหน่วยรวมจ้ะ ถ้าอยากได้ใบเจาะทักหาสิริที่ห้องไลน์นะจ๊ะ ที่ไลน์ ID banana 1นะจ๊ะ ถ้าอยากเข้ากลุ่มทักมาเลย สามหน่อยนะจ๊ะ สามหน่อยนะจ๊ะ569นะจ๊ะ สามหน่อยนะจ๊ะ สามหน่อยนะจ๊ะฮานอยทั้งสามนะจ๊ะฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะ ไปละค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบฝากติดตามช่อง siribysiri ให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามให้ด้วย ถ้าชอบก็ติดตามให้เป็นแนวทางนะจ๊ะ โควิดมารอบสองขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองอยู่กับบ้านอย่าออกไปไหนนะจ๊ะ ตอนนี้โควิดกระจายทั่วเลยนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ไปละจ้า